มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหา จะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษา รุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
ยกกันเข้ามา
เชิบเชิบเชิบ ปิดโมเจมาเนอ
เฮ้ย
อยากรอมันทา
เชะ
ที่ปลอดดานนาตามสระข้างเผาที่ถูกปีทาแค่ครูแสกเขาเก็บตอกกระป๋องกาวคมมาเนียโคมาเนียเฮียเทียนไซ
เฮ้ย
มอเตอร์ไซค์เห็นมอเตอร์ไซค์ที่ตัวรักเนีย
เล่นกล้องเล่นกล้องแน่
โอ้ยต้นปรูแต่ครูแต่เทีย
ฮะ
แอมบอยแต่เปรียโอ้ยเทียตองทรา
โอ้ยท่านผู้ชมทางบ้านจะฟังไม่รู้เรื่อง
อ่ะ
แปลเป็นไทยหน่อยครับคุณต่าย
ได้เลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เอ่ยกอไก่ขอไข่ในเราขอขวดของเราละคอควายเข้านาขอคนครึ่งทางละคอละคังทางฟ้างองูใจกาจอจานชายด
สุดยอดีเลย
ง่ายไปหรือเปล่า
เอ้า
ขอภาษาญี่ปุ่นใครได้บ้าง ญี่ปุ่นมาญี่ปุ่นมา เฮ้ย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 
หน้าก็ญี่ปุ่น
ฮอนด้าคาวาซากิมิตซูบิชิและอีซูซูนั่นมันโตโยต้าและก็ยามาฮ่าลกคอขี่คาวาลันขี่ตุกตุก
ฮะ ญี่ปุ่นอะไรไม่ตุกตุก
เครื่องอะซูบูรุ
อ่ะสวัสดีนะคร
สวัสดีคัรับ
บ พบกับพวกเรานะฮะร็อคข้าวปุ้นกันที่นี่เลยวิลล่าคาเฟ่
อัครสถานแห่งความบันเทิง
นี่
ย่านถนนเพชรบุรีตัดใหม่
ถูกต้องครับ
โอ้โห นี่แบบเก่าเลยนะ
ครับผม
นี่พวกเราก็เป็นตลกแบบว่าตลกวัยรุ่น
รุ่นไหนเนี่ย
โอ้โห
แม่ตลกวัยรุ่น
โหอะไร
สมัยวิลล่าเนี่ย
ไม่โหอะไรทางบ้านโหอะไร
อะไรอะ
ไม่
ตลกวัยรุ่น
จริงๆถ้าเราไม่ยอมเนี่ยก็สองสีแล้วนะ
พูดไปเรื่อยเราทำไฮไลท์
อ๋อไฮไลท์
วัยรุ่นยุค 90
ใช่
พวกเราเนี่ยโอ้โหร็อคข้าวปุ้นนี่อยู่มานานนะ
โอ้โหนานมาก
ในรุ่นของคาเฟ่ รายการขอบคุณด้วย
ถูกต้อง
สำหรับเฮียเลี้ยง
โอ้โห
จะไปขอบคุณกันตรงไหนอะไร
ก็วิลล่าไง
อ๋อเจ้าของวิลล่า
แล้วก็เจ้าของรายการด้วยก่อนบ่ายคลายเครียด
ใครอะใคร
อาเป็ดเชิญยิ้ม
ถูกต้อง
ขอบคุณมากๆเลยครับที่ยังให้โอกาสพวกเรานะครับ
เมื่อกี้พูดถึงอาเป็ดใช่ไหมโอ้โหพามาออกรายการอย่างนี้ มีโอกาสจะบวชให้อาเป็ดคนละ3 พรรษาครับ
โอ้โห ที ตายไม่เห็นบวชให้เลย
ป้าไม่เคยพามาออกรายการนี่หว่า
ใครออกรายการ
คุณมันต่างกัน
สุดยอดเลย
ใครออกก็ดังใครออกก็ดัง
ใครออกก็ดัง
คิงก่อนบ่ายดังเปี้ยงป้าง จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มดังเปี้ยงป้าง
ไม่ใช่เลยอ่ะ
ตายไปไง
เป็นไง
ทุกวันนี้มีคนรู้จัก
ก็นี่ไงถึงไม่ใส่หมวกไม่ใส่แว่นไง
โอ้
ใส่หมวกใส่แว่นคนจำไม่ได้
แล้วไม่ใส่อ่ะ
ก็เดี๋ยวลองวัดดู
ทำอะไรไปทำอะไรตอนนี้แต่ไม่ได้รวม
ก็ตั้งแต่โควิดใช่ไหมผมก็ห่างหายไปผมก็ไป รับตำแหน่งรมต.
รัฐมนตรี
รับเหมาต่อเติม
จ๋าสองกล่องเลย เอาให้มันอิ่มแล้วก็ไปนอนก่อนอ้าวพวกเราตลกวัยรุ่นมันก็ต้องเสียงเพลงกันหน่อยสิครับเปิดคอนเสิร์ตยุค 90 ซะหน่อยเป็นไง
90
วันนี้เราศิลปินยุค 90 มาทั้งหมดเลยนะครับเอาท่านแรกเลยดีกว่า
ท่านแรก
พบกับวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
ดูคึกคัก
แล้วพื้นก็ถูสะลื่นเลย อ้าวศิลปินท่านแรกครับอาจารย์ไข่มะลีหัวหน้า
ลากาลากาลากา
เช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 
เข้ามาเข้ามา ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมลัยรวมวงกับเพื่อรู้ใจจะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปราณเรือรถผ่านดีน้ำแข้งสุดาข้าวอารมณ์ผ่านก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมาเมา ทางวงกินเหล้าเฝ้าแต่
ผ่านไปจากอาจารย์ไข่มะลีหัวหน้าเท่านั้นยังไม่พอยังมีศิลปินยุค90เยอะแยะมากมายพบกับเขาคนนี้
ใคร
โจอี้ สัญญาเดือนหก วู้
โอฮะโอฮะโอ โอฮะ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 โอ โอ อย่างเข้าเดือนหกฝนละก็ตกพำพ เดือนหกเดือนหก
สัญญาณเดือนหก
มันมีเดือนหกเหมือนกัน
จะบ้าแล้วผ่านไปจากโจอี้ เอาศิลปินแบบฟังสบายสบายหูกันหน่อยดีกว่าครับช่วงนี้แบบว่าซิงคูล่ากันแล้วกันนะฮะกับผลงานเพลงเบาๆ
สวัสดีวัยรุ่นครับผม
บรรยากาศเย็น
ครับผม
ใจ
ๆอะไร อะไร ร้องอะไร
ขอเพลงอะไร
เบาๆ
แล้วดังไหม
มีเหตุผล
โอ้โหมันชื่อเพลงเบาๆร้องเบาๆ
บอกสิ
ผ่านไปจากซิงคูล่าเอาเท่านั้นยังไม่พอศิลปินมันเยอะจริงๆแล้ววันนี้พบกับ ลูกทุ่งสักคนระดับอาจารย์ดาวบ้านดอน มันลื่น
กลุ่มใจจริงๆรักผู้หญิงและยิงก็ไม่สน
โชว์
เรามันก็ละจน มันน่าระมน ก็ไม่ระมอง เราคันจันละจันจันละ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 จัน จันละจันละจัน จัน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 
เล่นเสียง
จันจันจัน
เดี๋ยว
เล่นแบบไม่คาดหวังนะ
อาจารย์ครับ เปลี่ยนเพลงร้องดีกว่าครับ
ทำไมล่ะฮะ
เพลงบ้ายิ่งร้องยิ่งจน
นักร้องหน้ามน
จะไปแย่ทำไมจมูก แย่ทำไม
เดี๋ยวไม่เหมือนดาว
ผ่านไปจากดาวบ้านดอน เท่านั้นยังไม่พอผมพบกับเขาคนนี้ ลูกนกสุภาพร กับผลงานเพลงคุณลำไยนี่โห ลูกทุ่ง 90
ช่วง ร้านมหาสนุก
สุดยอดเลยมันช่างสวยซะเหลือเกินและเราก็เป็นเด็กลพบุรีเมืองลิงซะด้วยนี่มันเหมาะกับเราจริงๆนะเนี่ย พี่นัทครับ
ครับพี่ลูกตั้ม
ไม่ทราบว่าอย่างนี้คืออะไรครับ
โอ้โหถ้าจะคุยเรื่องยานนี้ไปนั่งข้างหน้าเลยพี่มันต้องคุยกันยาวนิดนึงแม่
สวยครับสวยครับ
ผ้ายันเนี่ยนะพี่สีแดงนี่ใช่ไหม
ครับ
เป็นผ้ายันพญาชิงชัย พญาชิงชัยเนี่ยเป็นบุตรขององค์จตุคามรามเทพองค์จตุคามคือพระเจ้าจันทรภานุเมื่อ 1,200 ปีที่แล้ว แล้วทำไมต้องทำเป็นรูปหนุมานพญาชิงชัยเป็นลูกและเป็นนักรบที่รบและไม่เคยแพ้ใคร ชื่อจริงชื่อว่าชิงชัยไปทุกครั้งก็ชัยชนะมาทุกครั้ง ตัวแทนรูปนี้หนุมานไปรบกี่ครั้งก็ไม่เคยแพ้ แล้วเมื่อเอาไปติดที่ห้างร้านใดๆก็จะทำกิจการแล้วก็จะชนะไม่พ่ายแพ้
นี่ไงเหมาะกับผมจริง
ๆลพบุรีด้วยใช่ไหมครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ด้วยความยินดีพี่ด้วยความยินดีด้วยความยินดี
เด็กเมืองลิง
เด็กเมืองลิง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห อันนั้นหนักกว่าสงสัยองค์จะลงทั้งคู่
พี่นัทฮะ
ครับ
เรียกโขนมาแสดงเลยครับเนี่ย
ไม่ครับเมื่อกี้น่าจะของขึ้น
โอ้โหสวัสดีครับพี่นัท
นะ สวัสดีครับพี่จิ๊บครับ
พี่นัทแฟนพันธุ์แท้
ครับผม
โอ้โหมีเรื่องจะให้พี่นัทดูหน่อยฮะ
ด้วยความยินดีครับพี่
จะรบกวนพี่นัทว่าดูพระหน่อยว่าพระแท้หรือเปล่า
โอ้โหอันนี้ทางผมเลยครับพี่ครับ
รบกวนหน่อยพี่รบกวนหน่อยครับ
ครับได้เลยพี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่พี่ เอ๊ะมันยังไงเนี่ยพี่เฮ้ยผมว่ามันไม่น่าพี่ผมว่าไม่แท้นะอย่างเงี้ย
ไม่แท้เหรอพี่
ดูมันอะไรอะพี่
ไม่แท้นะโอ้ยผมต้องไปคืนศูนย์แล้วไม่น่าเชื่อว่าหลังๆกดไม่ค่อยติดแสดงว่าไม่แท้
ครับ แบตน่าจะหมด
ไอ้นี่รีโมทรถครับ
รีโมทอ๋อครับผมเห็นพี่วางนี่ก็นึกว่าใช้ดูอันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่องค์นี้
ไหนครับพี่
โอ้นี่ โอ้โหเก่าแก่แล้วนะครับ
ครับ
ไปค้นมาจากหิ้งพระของพ่อ
ครับ
นี่รบกวนหน่อยครับพี่นัทครับ
โอ้โห เก่าจริงๆพี่เดี๋ยวขออนุญาตนะพี่
ครับ มา
ไม่ใช่เก่าธรรมดา
ไว้ใจใครไม่ได้เลยต้องหาพี่นัทแฟนพันธุ์แท้คนเดียวเท่านั้น
โอ้ ขอบพระคุณมากพี่ไม่ใช่เก่าธรรมดาที่นี่ลาขึ้นด้วยนะพี่
เนี่ย ละ
น่าจะหมดอายุแล้วไม่แท้พี่
อ่ะดูไงไม่แท้พี่
โอริโอพี่
อ้าว
ไม่ใช่นี่โอริโอหมดอายุลาขึ้นด้วย
โหถึงว่าพระไม่แท้
โอ้โห
ไม่ออกไปบิณฑบาตเลยเห็นไหม นี่องค์นี้ดีกว่าพี่องค์
อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
นี้แท้ไหมพี่
เฮ้ยอันนี้จากระยะไกลๆนะพี่ต้องถอดแล้วนี่ดูต้องถอดออกมาหน่อยแล้วพี่
จริงปะเนี่ย ถอดตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่พี่พระ ใจเย็นแม่นี่ลูกศิษย์อาจารย์แมนวะเนี่ย
นี่ครับ
ขออนุญาตครับพี่โอ้โหอันนี้โอ้อันนี้ไม่ธรรมดานี่มองวูบแรก มีพลัง
ใช่ครับ
โอ้ขออนุญาตนะพี่ โอ้โหอันนี้ ดูง่ายครับ
พระแท้ดูง่าย
อันนี้พระแท้ดูง่ายพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมโอ้โหพี่มีวาสนาได้ครอบครองอันนี้ดีแล้ว
ครับ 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 ติดตัวไว้ดีกว่า
พกติดตัวแล้วการงานเจริญรุ่งเรืองพี่
โอ้โหสาธุ
แคล้วคลาดปลอดภัยสาธุ
สาธุสาธุสาธุครับแม่
นี่อย่างนี้ถือว่าโชคดีครับ
เก็บติดตัวไว้เนอะเป็นมรดกนะ
ดีครับ
โอ้
ดีครับนี่ ไฟไหม้หรือเปล่า
เฮ้ยอะไร
พี่จุ๊บจี๊ดช่วยหนูด้วยค่ะ
เป็นอะไรทอมมี่
เมื่อกี้หนูไปตลาดมาหนูเกือบเสียตัวเลยค่ะพี่
เฮ้ยทำไมอย่างนั้นวะ
เจอกระหล่ำ กองกองกอง
เดี๋ยว
มุกอะไรเนี่ยกองยังงงเลย กระหล่ำปีกระหล่ำปี
กะลำปรี
มุกบริษัทค่ะ
กระหล่ำที่บ้านป้าเนี่ย เห็นไหมงงกันทั้งสตูเลย
พี่จุ๊บจี๊ด เจอก็ดีละพี่สองคนหนูมีคำถามมาถามพอดีเลย
ครับ
ว่า
ตุ๊กแกอะไรมีขาเท่าช้าง
เฮ้ย ตุ๊กแกขาเท่าช้าง เฮ้ยไม่มีหรอก
ตุ๊กแกไดโนเสาร์
ผิดค่ะผิด
ตุ๊กแกขาเท่าช้างไม่มีหรอก
มี
ตุ๊กแกป่วยตุ๊กแกป่วย
ผิดค่ะเฉลยเลยละกัน ก็ตุ๊กแกทุกตัวนั่นแหละค่ะมีขาเท่าช้าง
ยังไงวะ
มันมีสี่ขาเท่าช้าง นี่
ยังจำและไม่เคยลืมเลือนอยากเตือนละพวกเอาไว้
ฮะ
ที่พวกเรียก จะจดจำไว้ในใจเรื่อยมาชื่อดีแล้วก็มีถมไปแล้วมาเรียกทำไมเรานะ หรือเห็นฉัน
อะไรอ่ะ
ไปบ้านนอกขอกนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกว่า พูดเรามีตั้งมากมายทำไมเราไม่ยอมเรียกกันมารองสิท่านละอย่างฉันแล้วมันถึงใจ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ไม่มาไปเป็นยังไงละทองทอง
เดี๋ยวสภาพแกไม่น่าเป็น
ไม่
ได้แค่ครูสอนเทนนิสอะ
สนุกสนานต่อไหม
อ่ะฮะต่อเลยฮะ
โอ้หุ่นคุณอย่างนี้นี่นึกถึงพี่เจเลย
แชเจตริน
ฝากเลี้ยง
จัดไป วัยรุ่น
เอาใจเรานั้นชักที่ยังไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอ ใจเรานั้นชักที่ยังไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอ
ถ้าทางจะเอาไม่อยู่ถ้าทางจะเอาไม่อยู่ไม่ถ้าทางจะเอาไม่อยู่เหรอปะ
เดี๋ยว
เฮ้ยดูไปดูดิ
โทษนะครับลุง
ไป
ที่นี่ไม่มีหมอลำนะฮะ
ส่งเขาหน่อย
ขอโทษครับ
เชิญ
ฮิปฮอปวัยรุ่นครับ
นุ่งนานมา
ฝากให้เธอเลี้ยงดู ให้อยู่กับเธอละกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ใช่อย่างนั้นคือของหวานให้เธอเลี้ยง
ไปเลยไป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 ไปไปไปเลยไป อุ้ยหอบอีกแล้ว อะไรของคุณเนี่ย มาทำไม
อะไร
เขากำลังวัยรุ่นยุค 90 กำลังร้องสตริง
นี่ไม่รุ่นเหรอเนี่ยดู body ดิ
ฮะ นี่กล้าใช้คำว่า body เหรอ
อะไร
ให้เขาร้องกันก่อนไปลงวัยรุ่น
ผมก็อยากจะร้อง
คุณจะร้องวัยรุ่นเหรอ
โชคเปิดประตูให้เปียกเถอะ
เฮ้ยเอาแล้ว
เดี๋ยวมันไปจำที่ไหนมามีแต่มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
โอ้ยมันได้แค่นี้ก็ดีแล้ว เดี๋ยวคุณเปียกครับ
ครับ
ใครๆก็รู้คณะร็อคข้าวปุ้นน่ะก็ต้องมีคนอีสานคนหนึ่งก็พี่เนี่ยพี่คนอีสานใช่ไหมครับ
มันอีสานที่ไหนภาษาอีสานที่ผมเคยพูดน่ะผมไปเรียนมา ดู body
นี่คนอีสานปะเนี่ย
คนอีสานเขาจะมาใส่กางเกงลายอย่างนี้เหรอ
อ้าวเดี๋ยวเวลาก็รวบรัดหน่อยแล้วกันพี่อยากร้องใช่ไหม
ร้อง
เฮ้ยแต่เขาร้องสตริงกันนะ
ผมก็จะสตริงหรือจะเอาฝรั่งหรือจะเอาพวกเพลง
เอาสตริงสตริงแล้วกันวัยรุ่นเขารออยู่ทางบ้านเขาอยากดูมาทางนี้พี่จะร้องเพลงอะไร
ฮะ
จะร้องเพลงอะไร
โต๊ะริม
ดูหน้าเขาแล้วเนี่ยน่าจะร้องโต๊ะพับ
พับ สิ
นี่เปียกไม่ใช่สุเทพ
โต๊ะริมโต๊ะริม
อ่ะอยากร้องเราให้โอกาสอยู่แล้ว
โต๊ะริม
อ่ะถ้าพี่จะร้องพี่มายืนร้องอย่างงี้มันธรรมดา มันต้องมีแบบอะไรหน่อย
ทุกไอ้มีอันโคศกไหม
โอ้โหโคศก MC
แผ่นเท่าไหร่
นั่นมันซีดี MC แบบว่าเป็นแบบคนแบบประกาศให้พี่ขึ้นอะ
อ๋อที่มันจวดจ้าดจวดจ้าดอย่างนั้นน่ะ
เชิญคุณขึ้นมาเป็นศิลปินแบบเบอร์หนึ่ง
โอ้เยี่ยมเลยจิ๊ก
ของเมืองไทย
เอาอย่างนั้นเลย
ไปเลยอ้าวเฮ้ยมาใครได้หน่อยมาหน่อยประกาศเขาขึ้นหน่อย
มา
ณแหล่งนี้ที่
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นตอนเขาประกาศพี่อย่าเพิ่งยืนตรงนี้ไม่ได้ยืนนี้ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
ไปแอบหลัง นี่ตรงนี้นี่เอานี้นี่นี่ไปตรง นี่
ปล่อย
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
ลงไปดิลงไป
ยืนหลบไว้
อย่าให้เขาเห็นอย่าให้เขาเห็นเราเป็นศิลปินดังเลยใช่ไหม
จับพี่เขาอยู่ในกระสอบพอ
ไม่ใช่งูเหลือม
ไม่ใช่งูเหลือม
อ้าวประกาศครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่ได้ประกาศพอบอกชื่อคุณก็เดินออกมา
รอตรงนี้เลยมายืนรอนี่นะ
นี่มานี่มานี่มานี่ เดินมาเลย
ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้ยังมีมิตรที่ยิ่งใหญ่
จะรีบออกทำไมเนี่ย เอาตรงนี้ยืนตรงนี้เลยมันไกลไปเอานี้ยืนนี้
มึงสิอีหยังกับดอกกระเดียแต่เดี๋ยวนี้ไหม
เฮ้ยอย่าไปพูดงั้นสิเราร้องอะไรเราร้องอะไร
ผม โต๊ะละกลางกลางโต๊ะริมโต๊ะริม
โต๊ะริม อ่ะประกาศเลยครับเดี๋ยวเสียเวลาครับเชิญครับ
ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้ยังมีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้มีความสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เราเราขอเชิญแขกผู้มีเกียรติมาพบและสัมผัสกับนักร้องเสียงกังวานสันขวาน ครับ
โอ้ยถึงมันจะเข้ากับหน้าเขาแต่มันดูไม่สุภาพไง
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอา
อย่าขยี้สิ พูด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตายมา
เฮ้ยเอา
ไม่ได้อะ
นี่ วัยรุ่นหน่อยวัยรุ่นหน่อย MC วัยรุ่นหน่อย
เอ้ยโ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 ยเรามาพบกับเขาเลยครับกับผู้ชายคนนี้ครับที่ว่ามันสุดยอดมากเลยเพื่อเป็น MC ที่ว่าเรามาจากว่าไม่รู้เคยไปเจอพิจารณาที่ไหน
ไม่เอาให้รู้เรื่องมั่ง ศิลปินร็อคข้าวปุ้นวันนี้เขาจะนำเพลงของคุณนนทนนท์มา cover กันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
โต๊ะริมง่ายๆแค่นี้โอ้โห
โต๊ะริม เมื่อรักที่ถูกลอยแพดวงมันเลยแย่ตัน
แดนเซอร์ฮะเต็มวง
ใจ แทบจะแตกตายเมื่อรักพี่พายเมื่อใจเป็นแผล ซึ่งแล้วคนดีน้องปล่อยรักพี่ โต๊ะริม เอ้า เธอมาทำใจฉันละลาย
เอ้าพี่
ไปไหนอ่ะ
เอ้าก็ ไม่ใช่ผมก็คิดว่านักดนตรีเล่นถูกก็พี่ก็ร้องไปแล้วก็นึกว่าใช่ผมก็เลยตามเลยไปเลย
เอ้าเมื่อกี้
<laughs>
เขาร้องไปแล้วเหรอ
ไม่รู้ตัวเนี่ย
ไม่รู้
พี่ต้องบอกเขาดิโต๊ะริมมันเล่นยังไง
โอ้โห เอากีตาร์ก่อนกีตาร์ก่อน นี่แหละ อีกทีตรง ตดที่ตรง นี่
เดี๋ยวโต๊ะริมนี่มันโต๊ะตีตรงนี่เหรอ
เวอร์ชันแดน รีมิก
กองชุด
ไม่คนตีอ่ะ
โอ้โหนี่ยุค90นี่ไปตามมันมาเลยเนี่ย
เคาะอันกะโหลกไหม อะไรอะ
คาเบล
คาเบล
คาเบล แล้วก็ตึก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 สามชา เธอทำให้ใจฉันละลายกลายเป็นคนโดนโอเคเลย นี่เลย
นี่เราต้องเชื่อมันใช่ไหมเนี่ย
นี่เลยเป๊ะเลย
แล้วเล่นอย่างนี้แล้วคุณร้องโอเคเลยนะ
โอเคเลยโฮมกันมา
ฮะ โฮม
รวมอะ
รวมกันมา ลองชัวร์นะ
ชัวร์
เฮ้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 
เธอทำให้ใจฉันละลายกลายเป็นคนโดนหลอกช้ำชอกเหลือเกินใจละลายละลายละลายหายไป เฮ้ยขัดได้แล้วขัดแล้ว
เฮ้ยร้องดีผมชอบแต่จะฟัง
เอาอีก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 ชอบ เอาคนดูทางบ้านบอกเอาอีกเปลี่ยนเอาอีก
ผมไม่อยากจะ present มากนะ เดี๋ยวคนอื่นจะก๊อปปี้ไป
ติดไว้ก่อนอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวคุณมาร้องต่อกันแล้วกัน
ได้
วันนี้ขอให้มีความสุขมากของเราร็อกครับผม สวัสดีครับ เล่นกลองเล่นกลอง ลืมนะ เที่ยวหน้าต้องร้องนะ
ได้เลยได้เลย
เอาเนี่ยผมพูดภาษาไทยพี่พูดภาษาอังกฤษอย่างโก
โกก็ไป
ไข่
ไข่ก็ egg
เล็ก
เล็กก็ small
นอน
นอน sleep
ปี๊บ
สังกะสี สร้างหนังไหมนี่นายทุนนี่นั่งอยู่เนี่ย action
หนีพ่อ มารอแฟนไอ้
รอนานไหม
2 ชั่วโมง
เฮ้ย
โอ้ยเป็นอะไรอ่ะ เงินที่ผมจะลงทุนให้เป็นว่าฟาวกันแล้วกัน